วัสดีด้วยครับผม JUMBOH GUITAR FIRE ครับผม โอเคครับผมนะวันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับเสียงแตกนะของเจ้า BOSS GX-100 แล้วกันนะครับนะวันนี้นะครับเราก็มาดูกันเลยนะครับว่าเราต่อยังไงก่อนเลยกันนะครับ อันดับแรกนะครับ Tom Anderson นะครับตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อเข้า Input นะครับของ BOSS นะครับ แล้วก็ Output เนี่ยนะครับนะต่อ L Mono เข้าหน้าตู้เลยนะครับนี่ครับแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับคือสายเส้นนี้เห็นไหมครับ เข้าหน้าตู้เลยแล้วกันนะครับหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะพี่โบครับต่อเข้าหน้าตู้จะบี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่บี้ครับผมนะใช้โหมดอะไรเอ่ยแล้วเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะฟังผมพูดไปก็ได้นะครับโหมด Line and Phone ครับผมนะฮะปรับ EQ ดีๆนะครับไม่มีบี้แน่นอนนะฮะโหมดนี้นะครับเพื่อใช้สะดวกก็คือเราสามารถจะไปต่อเข้ามิกเซอร์ก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าจะต่อเข้าหน้าตู้ก็ได้ครับแล้วมันอยู่ที่เราปรับ EQ ด้วยกันนะครับ ส่วนหนึ่งนะโอเคประมาณนี้ครับ หลักๆก็แค่นี้เองครับไม่มีอะไรเลย <coughs> นะครับต่อมานะครับแอมที่ผมใช้อันนี้ก็ฟังไว้ก็ได้เนาะ ฟังไว้ก็ได้ครับผมวันนี้เราใช้เป็น boost กันนะครับ ระหว่าง Twin Combo นะครับบวกกับ อะไรนะ OD นะ OD ก็คือ Tone Screamer นั่นเองนะครับ นี่ใช้บวกกันนะครับนะก็จำไว้ก็ได้นะครับ Twin Combo นะครับ search เข้าไปเลยนะครับ ใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ Twin Combo นะครับเนี่ย นะครับเสียงมันก็จะออกแนวแบบว่าก็ เขาเรียกว่า overdrive กึ่งกึ่งน้อง distortion อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเอาแบบเนื้อแบบไม่ได้แตกแบบหนักๆขนาดนั้นก็คือแบบว่าแตกเขาเรียกว่าแตกแบบว่า แตกแบบเนื้อ นะครับรอๆแบบนี้เลยนะครับ ค่าต่างๆผมก็ไม่ได้เซตอะไรมากเลยเอาไว้แบบกลางๆหมดเลยแทบจะหมดเลยนะครับ ก็มีเบสนะครับ ลองปรับตามดูก็ได้นะเบสอยู่ที่ 50 นะครับ กลางนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 55 แหลมก็ลดลงมาหน่อยเป็นเสียงโซโล่อยู่ที่ประมาณ 30 นะครับ presence ก็อยู่ที่0นะครับ ประมาณนี้นะลองวิเคราะห์แล้วก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ อาจจะไม่ได้เป๊ะเหมือนผม 100% นะต้องบอกก่อนนะครับ เดี๋ยวจะดราม่ากันว่าเอ๊ะผมลองปรับตามพี่แล้วอะไรเงี้ยไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะมันอยู่ที่ปัจจัยหลาย ๆ อย่างด้วยอยู่ที่ปัจจัยหนึ่งเลยเนี่ยตู้แอมสำคัญเลยอยู่ที่การต่อว่าคุณเอาไปต่อเข้ามิกเซอร์ก็อาจจะปรับอีกแบบนึงถูกต้องไหมครับ แล้วกีตาร์ก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วถูกปะสายแจ็คก็ไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย EQ เหล่านี้อาจจะไม่เหมือนกันต้องบอกก่อนแบบนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวจะบอกว่าพี่มั่วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้มั่วนะคือถ้าผมอยู่ตรงเนี้ยณจุดเนี้ยนะครับนะคือแบบ เสียงมันก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับอ่ะโอเคครับ bridge switch ผมปิดเป็น off ไว้นะครับนะอาจจะฟังผมพูดไปนะครับโซโล่ก็ปิดไว้ในกันนะครับนะตัวนี้นะครับอันนี้คือแล้วแต่นะครับนะตัวอื่นๆก็ไม่ได้ทำอะไรนะมีตู้ 4x12 นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยผมอยากจะบอกนิดนึงนะเคล็ดลับก็คือการปรับเนี่ย Direct Mix เนี่ยนะครับอันนี้คือส่วนที่สำคัญเลยนะสำหรับคนที่เล่น Boss รุ่นนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองปรับ Direct Mix เหลือ0ถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้นะครับแต่ว่า ผมมีความรู้สึกว่าถ้าผมปรับมากลางๆ50กว่า มันรู้สึกว่าเสียงมันแบบมันนวลขึ้นอะไรเงี้ยมันไม่ฝาดเกินไปหรือว่ามันไม่แบบเขาเรียกพูดภาษาชาวบ้านคือแสบดากมากๆเลยประมาณนั้นแหลมอะไรประมาณนั้นนะครับลองปรับดู Direct Mix นะลองปรับดูครับนะโทน Tube Screamer คือถ้าลองฟังไปแล้วก็ลองฟังเสียงดูถ้าใครอยากได้ยังไงก็ inbox มาสอบถามกันได้นะครับ นะ inbox มาสอบถามกันได้นะครับนะอาจจะไม่ได้เอากล้องมาส่องตรงนี้นะครับก็คือฟังผมพูดไปแล้วกัน <laughs> นะครับก็ไม่มีอะไรยากเลยไม่มีอะไรแบบซับซ้อนเลยนะครับนะก็คือใช้ OD นะครับ Tube Screamer นะครับนะก็ได้นะครับกลางๆเลย50โทนลดลงมาหน่อยนะครับเลเวล แค่นั้นเองครับคือแทบจะสไตล์โรงงานเขาเลยนะครับไม่ได้ใช้อะไรเยอะเลยนะครับใช้แค่1 2แล้วก็ delay แค่นั้นเองนะครับ delay กับ reverb นะครับก็ตามใจชอบส่วน delay นะผมจะใช้เป็นเหมือนพวก digital delay นะเพราะว่าผมค่อนข้างชอบหางเสียงที่แบบว่า มันจะเหมือนเสียงจริงนะครับแต่ถ้าเป็นอนาล็อกอันนี้คือแล้วแต่ความชอบนะถ้าเป็นอนาล็อกเนี่ยนะครับมันก็จะแบบว่าออกแนวขุ่นๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วคือแล้วแต่ความชอบนะไม่ดราม่ากันนะ <laughs> ต้องบอกก่อนนะครับ เห็นปะมันจะเหมือนแบบ เหมือนเสียงกีตาร์จริงๆเวลาเราเอาไปเล่นกับ backing track หรือว่าไปเล่นกับแจมในวงหรือวงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะได้ยินแบบเสียง delay ชัดเจนมากนะบางคนถามว่าเอ๊ะทำไมปรับ delay ดังจังอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเนี่ย เราไปเล่นบน stage ใหญ่ๆนะครับมันจะไม่หล่อถ้าคุณปรับ คนเดียวแล้วฟังคนเดียวหล่อๆเนี่ยบางทีเราไปเล่นบนเวทีเนี่ยมันอาจจะจม หรือมันอาจจะไม่ได้ยินหาง delay เลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ปรับดังๆไว้เผื่อก็ได้ แต่ถ้ามันดังมากเดี๋ยวเราก็ค่อยลดลงก็ได้อย่างนี้ ตามสภาพหน้างานครับไม่มีอะไรตายตัวครับนะคำว่า sound กีตาร์หรือดนตรีไม่มีอะไรตายตัวทั้งนั้นเลยนะครับมันอยู่ที่หน้างานด้วยนะครับบางทีเราไปเจอตู้อีกตู้หนึ่งก็ต้องปรับอีกอย่างนึงอะไรอย่างนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับอย่างเช่นเนี่ยตู้ Marshall ไปเจอ4ดอกของ Mesa ก็ปรับอีกแบบนึงนี่แหละครับมันอยู่ที่เขาเรียกว่ามันอยู่ที่หน้างานจริงๆเพราะงั้นประสบการณ์นะครับสอนท่านเอง <laughs> ผมนี่โดนด่ามาเยอะครับ <laughs> ไม่ต้องห่วงเนี่ย reverb เนี่ยก็ใช้เป็น pan นะครับ เห็นไหมครับคือมันจะมีแบบมีความเป็นเนื้อไม่ได้แบบว่าไม่ได้แตกเยอะอะไรอย่างนี้นะแต่กีตาร์มันก็เป็นส่วนหนึ่งเลยนะครับต้อง set up กีตาร์ดีๆ มันก็จะหล่อๆแบบนี้นะครับโอเคใครที่อยากได้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถจะแชท inbox มากันได้เลยกันนะครับนะกับ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับก็ต้องขอบคุณร้าน JUMBOH GUITAR FIRE ด้วยเลยกันนะครับผมที่ให้การสนับสนุนคลิปดีๆแบบนี้เลยกันนะครับนะก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเดี๋ยวเราจะมีเคล็ดไม่ลับนะครับ มาบอกกันเรื่อยๆนะครับใครอยากได้อะไรอย่างไงก็ลองสอบถามกันได้เป็นเพื่อนกันเป็นพี่เป็นน้องกันก็สอบถามกันได้เลยแล้วกันนะครับนะไม่หวงเลยนะครับไม่หวงไม่ห้ามเลย <laughs> แล้วกันนะครับโอเคจัดไปครับผมนะขอให้มีความสุขนะครับในการเล่นกีตาร์ นะครับเวลา sound ดีๆเราก็อยากจะแบบว่า บิวได้เพลงนะครับได้การโซโล่ได้การแต่งเพลงนี่นะครับเวลา sound ดีแล้วก็แบบอยากจะเล่นอะไรไปเรื่อยประมาณนั้นโอเคจัดไปอย่าลืมนะครับกดติดตาม Facebook กดติดตามในเพจนะครับก็จะมีอะไรดีๆแบบนี้มาแนะนำนะครับนะหรือว่าขอมากันได้อยากให้ผม อธิบายเรื่องอะไรยังไงเนาะต้องออกตัวก่อนไม่เก่งเลยนะครับมั่วด้วยซ้ำ <laughs> ไม่เก่งบวกมั่วนะครับ ต้องออกตัวอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะดราม่ากันเป็นใครมาสอนอะไรอย่างนี้นะไม่ใช่นะ <laughs> อย่าดราม่านะครับเรียกว่ามาแบ่งปันกันดีกว่าเนาะอ่ะ <laughs> โอเคตลกปกคากันไปนะกับแชมป์วิดีโอไฟจัดไปครับ